หมอดูคนดังเผยแตงโมยังอยู่ที่ท่าเรือเพราะเหตุผลนี้พร้อมท้าลองพิสูจน์ เกือบจะสามเดือนแล้วกับการเสียชีวิตปริศนาของแตงโมนิดา ซึ่งร่างของแตงโมก็มีการนำไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์แล้ว และอีกไม่กี่วันก็จะมีพิธีฌาปนกิจ แต่ที่ท่าเรือจุดพบศพก็ยังมีผู้คน แวะเวียนนำดอกไม้ไปวางไว้อาลัยอย่างไม่ขาดสาย บางวันก็มีการทำกิจกรรมของเหล่าแฟนคลับ เรียกว่าท่าเรือไม่มีเงียบเหงา และดูมีสีสันขึ้นมากจากเมื่อก่อน และล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยกับหมอสุดแม่นคนหนึ่ง ที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตน เพราะเกรงว่าจะมีคนมองว่าหิวแสง หมอดูคนนี้ได้นั่งยันและบอกว่าแตงโมนิดายังอยู่ที่ท่าเรือไม่สามารถไปเกิดได้เพราะกรรมบางประการที่ไม่สามารถเอ่ยได้ แต่แตงโมก็ไม่ได้เป็นวิญญาณเร่ร่อนและทุกข์ทรมานแต่อย่างใด ขอให้ทุกคนสบายใจได้ หมอดูยังบอกอีกว่าหากใครไม่เชื่อในสิ่งที่พูด ก็ให้ไปลองพิสูจน์ดูก็ได้ โดยการไปที่ท่าเรือจุดพบศพที่มีการวางดอกไม้ไว้อาลัย แล้วลองขอพรที่สามารถเป็นจริงได้ สาวแตงโมก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ เพราะเธอจะคอยช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งคาดว่าเธอจะช่วยเหลือทุกคน เนื่องจากเธอใจดี และเมื่อทีมข่าวถามกลับไปว่าแตงโมโอเคหรือเปล่าที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่สามารถไปเกิดได้ แถมยังต้องคอยช่วยเหลือผู้คน แม่หมอบอกกลับเพียงสั้นๆว่า แตงโมไม่โอเคตั้งแต่ที่ต้องเสียชีวิตแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น